อาจจะมีเรื่องของ ยู ไอ นิดหน่อย นะ ถ้าเกิดว่าจะจะจะให้คอมเมนต์ในเชิงเทคนิคคือเรื่องของ user interface ที่ยังโดยส่วนตัวเมื่อกี้นี้ พยายามทดลองใช้ดูก็ยังไม่ค่อยเคลียร์นักว่าเออมันไป หนึ่ง สอง สามยังไง เออเราเราเราไปหนึ่งเนี่ยไปเพื่ออะไรไปสองไปเพื่ออะไรสามไปเพื่ออะไร มันอาจจะต้องมีstep ของการใช้งานเนี่ยที่มันชัดเจนกว่านี้ หน้าแรกเข้ามาปึ้งปุ๊บมันเห็นเลยว่านี่ก็คือ step ที่หนึ่งนะ แล้วอะไรเป็น major ของมัน อะไรเป็น minor อย่างนี้นะครับ ถ้าจับจับมันเท่ากันหมดเลย เราก็จะเราก็จะคลิกไปหมดเลยไปคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาจนไม่รู้ว่าหน้า main อยู่ตรงไหน
ตอนแรกก็เราก็เห็นน่าสนใจนะแต่ว่าจริงๆผมไม่แน่ใจว่า คือในเชิงของ practice ทางธุรกิจจริงๆที่ถึงเห็นเห็นบอกว่าเราไปคุยกับโรงแรมบ้างถูกไหมฮะ อันนี้อยากให้ ไปหาข้อมูลเพิ่มจากโรงแรมที่เรา เคยเคยเคยไปคุยฮะ ว่านึกออกไหมครับว่าบางโรงแรมถ้าถ้าเกิดเขา คือ practice ของ ไอ้ที่เป็นขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครถ้าเป็น บอกว่าจะเป็นกลุ่มตั้งแต่สามดาวถึงห้าดาวจะเป็นแบบกลุ่มที่มีเชนไหม หรือเป็นกลุ่มที่ ประมาณเอ่อเป็น local hotel practice ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ถ้าเราไปเอา requirement จาก กลุ่มที่มันแคบไปเนี่ย หรือ practice มันอาจจะเป็น ที่โรงแรมอื่นเขาอาจจะไม่ได้ใช้กันอย่างเงี้ย อันนี้ไปขายเนี่ยก็จะลำบากแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์อันแรกก็คือให้ไปหาข้อมูลเพิ่มอันที่สองก็คือก็เหมือนหลายๆทีมเนี่ยก็คือ ควรให้ user ไปลองใช้จริง ใช้จริงๆเลยแล้วมี feedback เนี่ย เพราะว่าตอนนี้เรากำลังคิดเองอยู่ นะฮะเรากำลังว่าเออ มันน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นแทนที่เราจะเริ่มไปเปิดฟีเจอร์อะไรใหม่เนี่ย ถูกไหมครับเอาบางทีอาจจะเอาแค่นี้ก่อนก็ได้แล้วก็ลองดูที่ว่า practice จริงๆแล้วเนี่ยเอ้ยมันติดปัญหาอะไรอาจจะติดปัญหาเรื่อง ยู ไอ ติดปัญหาเรื่องไอ้อะไรอย่างเงี้ย
ไปหาข้อมูลโดยเฉพาะในมุมของเรื่อง Service เนี่ยมันละเอียดอ่อนมาก เพราะฉะนั้นต้องให้มั่นใจนะครับว่าทุกมิติจริงๆนะต้องทุกมิติอะไรที่คาดไม่ถึงก็ต้องพยายาม list มาทุกประเด็นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเรื่องวัฒนธรรมองค์กรของในที่แต่ละที่ของเขาอย่างเงี้ยมันจะมีบางโรงแรมที่ เขาเขา ไม่ได้ต้องการ ไอ ที จ๋า แต่เขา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 เป็นโรงแรมเศรษฐีนะฮะคือแต่ยกตัวอย่างเช่นเขาไม่มีป้ายอย่างเงี้ย เขาต้องการให้คนเดินมาถาม เขาอยากให้มี human touch เกิดขึ้น อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่เราก็จะไปเสริมตรงมุมอื่น อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำให้ performance improvement กับ องค์กรเขาได้เนี่ยเขายินดีจ่าย แล้วก็โดยยุคปัจจุบันเนี่ยเขาไม่นิยมของถูกกันแล้วเขานิยมของดี แต่ครั้งนี้การ identify คำว่าดีของเราเนี่ยคือใช้แล้วเขารู้สึกว่าเกิดประโยชน์คุ้มค่าจนน่าลงทุน เวลาเราไปขายของเนี่ย อันนี้พี่จะเน้นเรื่องขายกับอะไรนี้เพราะเขาอยากขายจริงๆนะเวลาขายของเนี่ยประเด็นหลักๆอันหนึ่งเนี่ยที่สำคัญก็คือว่าให้เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่ค่าใช้จ่าย มันเป็นการลงทุน ถ้าลูกค้าเขานึกถึงตรงนั้นเนี่ยเขาเขาเขาพร้อมจ่ายครับ ถ้าเกิดมันมันมันคุ้มทุนกับเขาที่จะจ่ายไป แล้วก็ ทิ้งไว้อันสุดท้ายก็คือว่า น้องทราบไหมว่าทำไม บิลเกตกับสตีฟจ็อบส์เขาถึงออกจากมหาลัย พอรู้ใช่ไหมฮะคือเขาเนี่ยออกมาทำงานออกมา run ธุรกิจ เพราะว่าเขาไม่ออกมาไม่ได้ ลูกค้าเขามากมายจนไม่มีเวลาบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เขาเรียนอยู่เนี่ย เขาเรียนไหวนะครับ เขาเรียนต่อไหวแต่เขาไม่ได้ลาออกมาเพราะมาเริ่ม run ธุรกิจ แต่เขาลาออกมาเพราะว่าเขา run ธุรกิจอยู่แล้วแล้วไม่ไหวแล้วต้องกระโดดออกมาเต็มตัวนะครับ
นี้ผมพวกผมสองคนเนี่ยมองว่าเรากำลังที่จะสร้างธุรกิจ ไม่ได้มองประเด็นที่จะทำซอฟต์แวร์ เพราะว่าคือซอฟต์แวร์ตรงนี้คือเราเกิดขึ้นมาจาก concept concept ที่เราเข้าไปคุยกับธุรกิจโดยตรงโดยจะตอบโจทย์กับอาจารย์ อาจารย์ปิยภพว่าธุรกิจที่เราเข้าไปคุยเนี่ยเป็นธุรกิจประเภทไหนก็คือใน ขั้นแรกที่เราเข้าไปคุยคือเราจะเจาะกลุ่มโรงแรมธุรกิจที่ภูเก็ตโดยที่ ตอนนี้เราเข้ากับสมาเราเข้าไปคุยกับสมาคมธุรกิจโรงแรมซึ่งมีฐานลูกค้าประมาณ สามสิบกว่าที่เป็นสมาคมแล้วก็ธุรกิจที่เราเข้าไปคุยเองที่ตามแต่ละหาดเนี่ย ก็จะเป็นธุรกิจใหญ่โดยที่การที่เราเข้าไปคุยเนี่ย เราเข้าไปโดยวิธีการที่เขาบอกต่อแล้วเรานำซอฟต์แวร์ไปเสนอโดยที่ demo ทุกอย่างเขาดูเรานำ concept ทุกอย่างมาปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้ตัว concept ออกมา ดังนั้นก็คือถ้าจะมองในมุมมองที่ธุรกิจมีความต้องการซอฟต์แวร์ประเภทนี้หรือเปล่า คือผมเข้าไปทุกคนบอกว่าไม่เคยเจอซอฟต์แวร์ประเภทนี้แล้วก็ที่ใช้อยู่ในองค์กรเนี่ยจะใช้เป็นซอฟต์แวร์พวก manage ห้อง manage อะไรต่างๆซึ่งบางทีเนี่ย feature บางตัวที่อาจจะใช้หรือว่า จะแก้ไขเนี่ยต้องเรียกโปรแกรมเมอร์มาจากกรุงเทพเพื่อมาจัดการในหรอกคือมีความวุ่นวายแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็ ในเรื่องของคู่แข่งคู่แข่งเนี่ยถ้าจะมองว่าโอเคถ้าจะมองในเรื่องของทางโรงแรมจะเป็นพวกเขาเรียกว่า โอ ที เอ หรือเปล่า Agoda TripAdvisor อะไรพวกนั้นคือ เอ่อเทรนด์ธุรกิจที่ตอนนี้ที่เป็นโรงแรมเนี่ยเขามองว่า เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการที่เอาห้องไปฝาก Agoda คือมันเพิ่มยอดขายได้จริงแต่กำไรมันเพิ่มขึ้นจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เสียไปเนี่ยมันไม่คุ้มกับการที่เอาห้องไปฝากไว้ ปัจจุบันโรงแรมส่วนใหญ่ที่เข้าไปคุยกับธุรกิจสปาเนี่ยเขาจะเป็นการที่อยาก contact โดยตรงกับลูกค้ามากกว่า ซึ่งราคาเนี่ยก็จะไม่ได้ถูกกว่า ราคาจะแพงกว่าสิ่งที่เพิ่มมาด้วยก็คือการ เอ่อให้ service เช่นมีสปาแถมมีนู่นนั่นนี่แถม ซึ่งเนี้ยจะเป็นความพึงพอใจของลูกค้าแล้วก็ผู้ขาย โดยที่เราเนี่ยจะเข้าเป็นตัวกลางให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นระบบ เราคือ solution ตัวแรกที่พูดไปคือ เฟสบิส เป็น บี ทู บี ตัวแรกเนี่ยที่เราไปคุยจะเป็นธุรกิจพวกโรงแรมสปาที่ใหญ่ที่มีหลายแผนกแล้วก็มี partner เนี่ยเข้ามาใช้ ในส่วนที่เป็น บี ทู ซี เนี่ยที่เป็นการขายของ contact โดยตรงเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ต่อยอดคือ ตัวแรกเรา เราศึกษาแล้วดูว่าเขา need อะไรตัวสองเนี่ยเราเป็นตัวเสนอในการที่จะขายต่อ เพราะว่าคือถ้ามองว่าถ้าตัว เฟสบิส ที่เราพัฒนาเป็นโซเชียลไม่เกิด แต่ส่วนที่อยู่ในองค์กรนี่คือส่วนที่เขาใช้ collaborate กัน ตรงนี้ที่มันจะเป็นตัวที่ทำให้ธุรกิจเราไม่ไม่เจ๊งที่ศูนย์
จุดหนึ่งที่คิดว่ากรรมการอยากบอกมากๆก็คือว่าอยากให้ลงไปคลุกกับตัวโรงแรมอย่างจริงจัง ก็คือไปทดสอบจริงจังเพราะว่าเวลาเข้าไปหน้างานน่ะมันจะมีปัญหามากกว่าแค่เอาไป demo แล้วก็คุยกันว่ามันมีอะไรมีอะไรมีอะไร เพราะว่าถ้าเราเข้าไปเห็นกระบวนการในการเขาทำงานแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาในหน้างานที่ตรงนั้นเนี่ยเราจะเอาเอามาใช้เพื่อจะสามารถปรับปรุงตัวระบบเรานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือมองเผื่อมาทางเทคนิคก็คือ ไม่แน่ใจว่าเราทำเผื่อไว้กรณีที่จะต้องเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆด้วยหรือเปล่า ตรงนี้อาจจะต้องคิดเพื่อขยายด้วย เพราะว่าอันนี้เป็น demo เป็นส่วนเบื้องต้นเราอาจจะคิด อยู่ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ถึงเวลาหน้างานจริงๆเนี่ยมันจะเจอมากกว่านั้นแน่นอน ซึ่งเป็นปัญหาเล็กน้อยแต่เป็นปัญหาสำคัญมาก ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วตรงนั้นอาจจะเป็นจุดเด่นมากๆเลย ที่จะทำให้เราเนี่ยเอาตัวระบบเราเนี่ยไปช่วยเขาได้จริง ๆนะครับ
อยู่ข้างหน้าเรานะอย่าเพิ่งเชื่อว่าเขาจะเอา ระวังระวัง ที่ไป demo ที่ไหนเขาก็ชอบเหมือนกัน พอลงมือเขียน ที โอ อาร์ ปุ๊บเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เป็นระบบที่เราทำด้วยซ้ำ เขาอาจจะต้องการจ้างเราพัฒนาอีกระบบหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเงินแค่ประมาณ สามแสน บาท ครั้งเดียว one time pay แล้วไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านั้น อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือเล่นแง่แปรธาตุเอาความคิดเราไปพัฒนาเอง หรือ ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่รู้สึกว่าอยากส่งเสริมเด็กก็เลยให้กำลังใจไปแค่นั้นหรือเปล่า ต้องระวังนี้พูดจากใจจริงนะครับ โลกมันโหดร้ายเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเจอของจริงได้นะจะจะดีมากๆ จะสนับสนุนเต็มที่ครับ